สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Thawinee Kijboonchu รหัสนักศึกษา หนึ่งเก้าศูนย์ห้าสองหกศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้า นักศึกษาปริญญาโท หลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต ขอนำเสนอผลงานวิจัยเรื่อง ความพึงพอใจของประชาชนในการให้บริการขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมค่ะ สำหรับภาครัฐไทยนั้น การให้บริการประชาชนถือเป็นนโยบายที่ทุกรัฐบาลให้ความสำคัญ และพยายามผลักดันให้มีการพัฒนาการให้บริการประชาชนให้ดีขึ้นมาโดยตลอด อาทิ สมัยรัฐบาลของพลเอกชาติชายชุณหะวัณ ได้ออกระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยการปฏิบัติราชการเพื่อประชาชนของหน่วยงานรัฐ พศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง เพื่อให้หน่วยงานของรัฐได้บริการประชาชนอย่างรวดเร็ว ให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งวันทำการ ต่อมาสมัยรัฐบาลนายบรรหารได้กำหนดให้ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นปีแห่งการส่งเสริมการบริการประชาชนของรัฐค่ะ อย่างไรก็ดีแนวทางการพัฒนาการให้บริการภาครัฐดำเนินการอย่างเป็นรูปธรรม ในช่วงของการปฏิรูประบบราชการสมัยของพลตำรวจโทดอกเตอร์ทักษิณชินวัตร ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ภาครัฐไทยนั้นได้นำเอาแนวคิดการจัดการภาครัฐแนวใหม่มาใช้ในการปฏิรูประบบราชการ โดยมีความพยายามในการพัฒนาและยกระดับขีดความสามารถในการดำเนินงานของส่วนราชการมาอย่างต่อเนื่อง โดยอาศัยกรอบแนวคิดเรื่องการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี เป็นหลักคิดสำคัญในกระบวนการการพัฒนาระบบราชการไทย โดยมีการออกกฎหมาย ระเบียบ ตลอดจนแผนงานออกมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นเครื่องมือผลักดันให้เกิดการขับเคลื่อนการพัฒนาระบบราชการ ตลอดจนการดำเนินงานของหน่วยงานรัฐ การให้บริการประชาชนขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม นับว่าเป็นหน่วยงานภาครัฐ ซึ่งต้องปฏิบัติตามขั้นตอนดังกล่าว ผู้วิจัยจึงมีความสนใจในการศึกษาความพึงพอใจของประชาชน ในการให้บริการขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อศึกษาการให้บริการประชาชนขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เพื่อศึกษาความพึงพอใจของประชาชนในการให้บริการขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม และเพื่อศึกษาการให้บริการขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม ที่ส่งผลต่อความพึงพอใจของประชาชนที่รับบริการ สำหรับคำถามนำในการวิจัยมีดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่ หนึ่ง การให้บริการประชาชนขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม มีลักษณะอย่างไร ข้อที่ สอง ความพึงพอใจของประชาชนในการให้บริการขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้ามเป็นอย่างไร และข้อที่ สาม การให้บริการขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ส่งผลต่อความพึงพอใจของประชาชนที่รับบริการหรือไม่อย่างไร สมมุติฐานการศึกษา การให้บริการขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ส่งผลต่อความพึงพอใจของประชาชนที่รับบริการอย่างมีนัยสำคัญ ในส่วนของขอบเขตการวิจัยแบ่งออกเป็นสองด้าน ขอบเขตด้านประชากร ประชากรในการศึกษาครั้งนี้ ได้แก่ผู้ใช้บริการองค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม โดยไม่ทราบจำนวนที่แน่นอน ผู้ศึกษาจึงใช้สมการการหากลุ่มตัวอย่าง ซึ่งไม่ทราบจำนวนประชากรของคัสนี และได้กลุ่มตัวอย่างคือผู้ใช้บริการองค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม จำนวน สามร้อยแปดสิบห้า คนค่ะ และขอบเขตด้านระยะเวลา การศึกษาความพึงพอใจของประชาชนในการให้บริการขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม มีระยะเวลาในการศึกษาตั้งแต่เดือนมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงเดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมระยะเวลาการศึกษาทั้งสิ้น ห้า เดือน ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับคือ ทราบถึงความพึงพอใจของประชาชนในการให้บริการขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม และองค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม สามารถนำผลการศึกษาครั้งนี้ไปปรับปรุงคุณภาพการให้บริการ เพื่อยกระดับความพึงพอใจของประชาชน ในการให้บริการขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม ได้อย่างตรงจุดและมีประสิทธิภาพค่ะ กรอบแนวคิดการวิจัย ตัวแปรต้นหรือตัวแปรพยากรณ์ ได้แก่ ปัจจัยด้านประชากรศาสตร์ และปัจจัยด้านคุณภาพการให้บริการขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ตัวแปรตามได้แก่ ความพึงพอใจในการใช้บริการของผู้ใช้บริการองค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม บทที่ สาม ระเบียบวิธีวิจัย ประเภทของข้อมูลของงานวิจัย งานวิจัยครั้งนี้มีการศึกษาทั้งในด้านของปฐมภูมิและทุติยภูมิ โดยด้านของปฐมภูมิมีการสร้างแบบสอบถามเรื่องความพึงพอใจของประชาชน ในการให้บริการขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เพื่อรวบรวมข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่าง และนำข้อมูลดังกล่าวมาสู่ขั้นตอนการสรุปและประมวลผล ในส่วนของด้านทุติยภูมิ มีการสรุปและวิเคราะห์แนวคิด และทฤษฎีความพึงพอใจ คุณภาพการให้บริการและการบริการสาธารณะ โดยการศึกษาจากเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับความพึงพอใจ คุณภาพการให้บริการและการบริการสาธารณะ เพื่อนำมาวิเคราะห์ร่วมกับผลการเก็บข้อมูลระดับปฐมภูมิ ประเภทของงานวิจัย การวิจัยนี้เป็นการวิจัยแบบเชิงปริมาณ โดยใช้วิธีวิจัยแบบการสำรวจ ผ่านการเก็บรวบรวมข้อมูลทางแบบสอบถาม ประชากรในการศึกษาครั้งนี้ได้แก่ ผู้ใช้บริการองค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา ส่วนกลุ่มตัวอย่างในการศึกษาได้แก่ ผู้ใช้บริการองค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม ตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา โดยไม่ทราบจำนวนที่แน่นอน ผู้ศึกษาจึงเลือกใช้สมการการหากลุ่มตัวอย่างซึ่งไม่ทราบจำนวนประชากรของโคเคน แทนค่าตามสูตร ได้กลุ่มตัวอย่างเท่ากับ สามร้อยแปดสิบสี่จุดหนึ่งหก หรือ สามร้อยแปดสิบห้า คนค่ะ เครื่องมือที่ใช้ในการศึกษา เป็นการวิจัยเชิงปริมาณ ผ่านการใช้แบบสอบถามจากกลุ่มตัวอย่างจำนวนทั้งสิ้น สามร้อยแปดสิบห้า ราย โดยแบบสอบถามประกอบด้วย สาม ส่วน ได้แก่ ส่วนที่ หนึ่ง แบบสอบถามด้านประชากรศาสตร์ ประกอบด้วย เพศ ช่วงอายุ สถานภาพ และรายได้ต่อเดือน ส่วนที่ สอง แบบสอบถามด้านคุณภาพการให้บริการขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม และส่วนที่ สาม แบบสอบถามด้านความพึงพอใจขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม สำหรับวิธีการเก็บข้อมูล ผู้วิจัยได้นำข้อมูลที่ได้รับมาใช้ในการกำหนดกรอบแนวคิดการวิจัยเชิงปริมาณ สร้างแบบสอบถาม และนำไปสู่การวิจัยเชิงปริมาณ ซึ่งรวบรวมข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่าง โดยดำเนินการเก็บแบบสอบถามเบื้องต้นทั้งสิ้น สามสิบแปด ชุด หรือเท่ากับร้อยละสิบของกลุ่มตัวอย่าง และหาค่าความเชื่อมั่น โดยตั้งเกณฑ์ค่าความเชื่อมั่นให้มากกว่าร้อยละแปดสิบ หรือ ศูนย์จุดแปด หลังจากนั้นรวบรวมข้อมูลในการศึกษาความพึงพอใจของประชาชน ในการให้บริการขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม โดยเลือกการเก็บข้อมูลด้วยแบบสอบถาม ผ่านรูปแบบเอกสารและแจกแบบสอบถามดังกล่าว ไปยังผู้ที่มีประสบการณ์การใช้บริการองค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้ามค่ะ วิธีที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล ในขั้นตอนของการวิเคราะห์ข้อมูลของการศึกษาครั้งนี้ โดยส่วนใหญ่จะใช้สถิติเป็นเครื่องมือในการวิเคราะห์ข้อมูล จึงต้องเลือกใช้สถิติที่ถูกต้องตามวัตถุประสงค์ของงานวิจัย ลักษณะของข้อมูลและวัตถุประสงค์ในการใช้ข้อมูลนั้นๆ ซึ่งจะทำให้ผลการวิจัยมีความถูกต้อง มีคุณภาพ และเป็นที่น่าเชื่อถือ สำหรับสถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลในงานวิจัยนี้ แบ่งเป็นสองส่วนได้แก่ การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงพรรณนาโดยการใช้สถิติ เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลทั่วไปของกลุ่มตัวอย่าง โดยอธิบายและนำเสนอค่าความถี่ ค่าร้อยละ ค่าเฉลี่ย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ในรูปแบบของตารางและแผนภูมิ ในส่วนการวิเคราะห์ข้อมูลด้วยสถิติเชิงอนุมาน โดยใช้เครื่องมือทางสถิติ ได้แก่ การวิเคราะห์การถดถอยพหุคูณ เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรตามความพึงพอใจขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม ต่อตัวแปรอิสระ ได้แก่ คุณภาพการให้บริการขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม และประชากรศาสตร์ บทที่ สี่ การวิเคราะห์ข้อมูล ผลการวิเคราะห์ข้อมูลด้านประชากรศาสตร์ ด้านเพศ พบว่ามีจำนวนของเพศหญิงมากกว่าเพศชาย ส่วนด้านอายุ พบว่ามีจำนวนของประชากรที่มีช่วงอายุ สามสิบหกถึงสี่สิบห้า ปี มากที่สุด และน้อยที่สุดได้แก่ช่วงอายุ สิบหกถึงยี่สิบห้า ปี ด้านสถานภาพ พบว่ามีจำนวนของประชากรสถานภาพสมรสมากที่สุด โดยคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบจุดหนึ่ง และด้านรายได้ต่อเดือน พบว่ามีจำนวนของประชากรที่มีรายได้ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมากที่สุด ผลการวิเคราะห์ข้อมูลด้านความพึงพอใจของประชาชน ในการให้บริการขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ด้านความเป็นรูปธรรม พบว่าในภาพรวมมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ สี่จุดสองหก เมื่อพิจารณารายข้อคำถาม พบว่าพนักงานขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม ให้บริการอย่างมีคุณค่า มีค่าเฉลี่ยสูงสุด ด้านความน่าเชื่อถือ พบว่าในภาพรวมมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ สี่จุด เจ็ดหก เมื่อพิจารณารายข้อคำถาม พบว่าข้อคำถามองค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม มีระยะเวลาในการบริการชัดเจน มีค่าเฉลี่ยสูงสุด ด้านการให้ความมั่นใจ ในภาพรวมมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ สี่จุดหกหนึ่ง ด้านการตอบสนองต่อผู้รับบริการ มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ สี่จุดห้าหก ข้อคำถามการบริการขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม เป็นไปตามกำหนดเวลา มีค่าเฉลี่ยสูงสุด ด้านการดูแลเอาใจใส่ จากตารางพบว่าในภาพรวมมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ สี่จุดห้าสอง พนักงานขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม มีความเอาใจใส่ผู้รับบริการได้อย่างทันท่วงที มีค่าเฉลี่ยสูงสุด และน้อยที่สุด ได้แก่ พนักงานขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม เปิดบริการเหมาะสมกับเวลาที่ผู้รับบริการสะดวกใช้บริการ ในส่วนของความพึงพอใจของประชาชนในการให้บริการขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม พบว่าในภาพรวมมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ สี่จุดสามสี่ จึงสามารถสรุปผลการวิจัยได้ดังนี้ จากการศึกษาด้านประชากรศาสตร์ของประชาชนที่รับบริการขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม พบว่ากลุ่มประชาชนส่วนมากเป็นเพศหญิง ช่วงอายุระหว่าง สามสิบหก ปี ถึง สี่สิบห้า ปี สถานภาพสมรส มีรายได้ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ในส่วนความพึงพอใจของประชาชนในการให้บริการ ด้านความเป็นรูปธรรมของการบริการ ด้านความน่าเชื่อถือ ด้านการตอบสนองต่อผู้รับบริการ ด้านการให้ความเชื่อมั่น และด้านการดูแลเอาใจใส่ ในภาพรวมมีค่าเฉลี่ยในระดับมากที่สุดทั้งหมด ส่วนการทดสอบความสัมพันธ์ของตัวแปรอิสระและตัวแปรตาม พบว่ามีเพียงปัจจัยประชากรศาสตร์ด้านเพศ โดยเพศชายและเพศหญิงมีความแตกต่างของค่ากลางของสองประชากรอิสระอย่างมีนัยสำคัญ ส่วนการให้บริการขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม ที่ส่งผลต่อความพึงพอใจของประชาชนที่รับบริการ ตามสมมติฐานนั้น กลับพบว่า ด้านความเป็นรูปธรรมของการบริการ ด้านความน่าเชื่อถือ ด้านการตอบสนองต่อผู้รับบริการ ด้านการให้ความเชื่อมั่น และด้านการดูแลเอาใจใส่ ไม่ส่งผลต่อความพึงพอใจขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม ด้วยระดับนัยสำคัญที่ จุดศูนย์ห้ การอภิปรายผล จากการศึกษาด้านประชากรศาสตร์ของประชาชนที่รับบริการขององค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม พบว่าผลการเปรียบเทียบความแตกต่างของความพึงพอใจของประชาชนต่อการให้บริการไม่แตกต่างกันในส่วนมากนั้น สอดคล้องกับการศึกษาของชนดาวีรพันธ์ ซึ่งศึกษาเรื่องความพึงพอใจของประชาชนต่อการให้บริการขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเก่า อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี โดยพบว่าผลการเปรียบเทียบความแตกต่างของความพึงพอใจของประชาชนต่อการให้บริการขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเก่า พบว่าเพศ อายุ สถานภาพสมรส การศึกษา และอาชีพต่างกัน มีความพึงพอใจต่อการให้บริการขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเก่าไม่แตกต่างกัน นอกจากนั้นยังสอดคล้องกับการศึกษาของอมรารัตน์บุญพา ซึ่งศึกษาเรื่องความพึงพอใจของประชาชนต่อคุณภาพการให้บริการของเทศบาลตำบลพวา อำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรี กล่าวคือ ผลการทดสอบสมมติสมมติฐาน เพื่อเปรียบเทียบความพึงพอใจของประชาชนต่อคุณภาพการให้บริการของเทศบาลตำบลพวา จำแนกตามข้อมูลส่วนบุคคล พบว่า ประชาชนที่มีเพศ ระดับการศึกษา และอาชีพต่างกัน มีความพึงพอใจต่อคุณภาพการให้บริการของเทศบาลตำบลพวา ไม่แตกต่างกัน ข้อเสนอแนะ ผู้วิจัยเสนอแนะข้อเสนอทางนโยบายดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง ควรมีการบริการผ่านช่องทางออนไลน์ หรือการเปลี่ยนแปลงการบริการที่เป็นนามธรรม ให้สามารถรับรู้ได้ทั้งรูปธรรม ข้อสอง ควรมีการวัดระดับการบริการ หรือออกแบบการบริการที่เป็นมาตรฐานและเป็นรูปธรรม มากยิ่งขึ้นค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนองานวิจัยแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ